สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกองทุนดีๆ ของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน จากการนำที่ดินไปขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน และมีภาระหนักเรื่องการส่งใช้คืนเจ้าหนี้ หรือกรณีที่ดินถูกยึดกรรมสิทธิ์ ตกเป็นของเจ้าหนี้ไปแล้ว วันนี้เรามีทางออกแล้วครับ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง ให้กู้ยืมเพื่อปลดหนี้จากสัญญาขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน สอง ให้กู้ยืมเพื่อซื้อที่ดินคืน จากสัญญาขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน โดยที่กรรมสิทธิ์ในที่ดินตกเป็นของเจ้าหนี้แล้วตามกฎหมาย โดยที่ดินตามข้อหนึ่งและสอง ต้องเป็นโฉนดนสสามก นสสามข หรือนสสามเท่านั้น สาม ให้เงินกู้ยืมเพื่อซื้อที่ดินตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สี่ ให้เงินกู้ยืมแก่ลูกหนี้เพื่อการประกอบอาชีพ บุคคลที่กองทุนให้ความช่วยเหลือ ต้องเป็นเกษตรกรหรือผู้ยากจนที่มีรายได้สุทธิต่อปีไม่เกิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเจ้าหนี้ได้แก่ หนึ่ง เจ้าหนี้บุคคลทั่วไป สอง เจ้าหนี้นิติบุคคล ได้แก่ ธนาคาร บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือสหกรณ์ กรณีเจ้าหนี้นิติบุคคล จะต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ชำระหนี้ หลักทรัพย์ที่เราใช้ค้ำประกันเงินกู้ หนึ่ง ที่ดินมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ขอกู้ ที่เหลือสามารถใช้ที่ดินแปลงอื่นมาเพิ่มได้ครับ สอง กรณีมูลค่าของที่ดินมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้ สามารถใช้ที่ดินหรือบุคคลค้ำประกันเพิ่มได้ โดยข้าราชการเท่ากับคนละ หนึ่งแสน บาท บุคคลธรรมดาคนละ หกหมื่น บาท ทั้งนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับ คือ หนึ่ง มูลหนี้สุจริต จำเป็น เป็นภาระหนัก สอง มีความสามารถชำระหนี้ภายใน ยี่สิบ ปี สาม กรณีผู้กู้อายุเกิน หกสิบ ปี ต้องมีผู้กู้ร่วม วงเงินที่ให้กู้ หนึ่ง กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน ซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ไม่เกินรายละ สองล้านห้าแสน บาท สอง ลูกหนี้รายเดิม สามารถกู้เพื่อการประกอบอาชีพ รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยเมื่อรวมกับข้อหนึ่งแล้ว ต้องไม่เกิน สองล้านห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี ชำระคืนภายใน ยี่สิบ ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยทบต้น ถ้าชำระหนี้ดี จะลดดอกเบี้ยลดลงจาก ห้า เหลือ สี่ สาม และ สอง กรณีประสบภัยพิบัติ งดดอกเบี้ย หนึ่ง ปี และ สอง ปีถัดไป ลดดอกเบี้ยลงจากเดิมร้อยละสองต่อปี ที่ผ่านมากองทุนหมุนเวียนใช้งบประมาณไปแล้วทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีที่ดินทำกิน จำนวน สามหมื่นสามพัน ราย และสามารถสงวนที่ดินไว้เป็นของเกษตรกรแล้ว